วันนี้เราก็จะมาเปิด สวัสดีค่ะคณะฝรั่งอั่งม้อนะคะวันนี้เรามาคลิปที่ไม่มีสคริปต์ไม่มีสาระมีหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่คิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะคณะเพิ่งไปสอยมานะคะ iPad Pro สองพันยี่สิบ นะคะตัวใหม่ล่าสุดนะคะแล้วก็ Magic Keyboard นะคะที่เป็นเขาเป็นเหมือนเคสเนาะแล้วก็สามารถมีเฮ้ยทำเป็นคอมได้เลยสำหรับคนที่ต้องการแบบเออพกพานะคะแต่อยากใช้เป็น iPad นะคะรวมถึงเอ่อ Apple Pencil รุ่นที่รุ่นที่สองสำหรับใครที่กำลังคิดว่าเออซื้อดีไหมโดยเฉพาะในเรื่องของการสอนออนไลน์เพราะคณะก็สอนออนไลน์เป็นหลักเนาะมันจะโอเคไหมนะคะเดี๋ยววันนี้ตั้งใจว่าจะมา unbox เน่ แกะกล่องให้ดูนะคะว่าอ๋อเออถ้าซื้อมาแล้วสิ่งที่ได้มันจะเป็นแบบนี้แบบนี้และเทียบกับสิ่งนี้ที่ต้องการการอัปเกรดอย่างมากมายนะคะปกติคณะใช้เนี่ยตัวนี้เลยนะคะก็คือ iPad สองพันสิบแปด เนาะเป็นรุ่นที่แบบไม่โปรด้วยทีนี้ถ้าเราลองเทียบกันแล้วความรู้สึกจากคนจ้ำจาก สองพันสิบแปด ที่ตัวนี้เลยสำหรับการใช้สอนออนไลน์จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ <laughs> ยววันนี้มาดูกันค่ะแต่คือคณะไม่ได้มีความรู้ใดๆมากมายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือความเชี่ยวชาญในเรื่องเทคโนโลยีบอกไว้ก่อน เผื่ <laughs> อทุกคนจะแบบเอ๊ะ โอเคเรามาเริ่มกันต้นที่นี่เลยอันนี้คือ iPad Pro นะคะ iPad Pro ตัวนี้ตาดันตาดันตาดัน นะคะอันนี้นะคะเป็นตัว iPad Pro เอ่อสิบเอ็ด นิ้วนะคะสิบเอ็ด นิ้วของอันนี้เป็น หนึ่ง ที บี นะคะตัว หนึ่ง ที บี นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นมันจะมีแบบ Wi-Fi อย่างเดียวกับ Wi-Fi แล้วก็แบบใส่ซิมได้เนาะ Wi-Fi and cellular นะคะก็แล้วแต่ว่าเราเลือกเลือกรุ่นแบบไหนเลยนะคะของคณะเป็นตัวนี้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองเปิดไปพร้อมกันเลย ตึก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 ใจเป็นแรงมาก เฮ้ย เนี่ยเสียงจากสวรรค์อะโอเค
ตื่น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  แล้วก็มีเสียงเพลงด้วยปะ โอเค พลาสติกออกแล้วนะคุณผู้ชมณจุดนี้นะโอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเปิดไปกล่องพร้อมๆกันเลยนะคะว่ามันออกมาเป็นทรงไหน มันไม่ออกอ่ะ เปิดอย่างนี้ปะทาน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 
โอเค มาแล้วมาแล้วอันนี้นี่เอง เธอดูเนี่ยค่ะทุกคนอย่างที่เห็นนะคะมันก็คือจะเป็นอะไรที่ เป็นดำๆอ่ะ <laughs> นะโอเค ลองเปิดดูเนาะชื่อมันจะมีกล้องข้างหลังที่คล้ายๆกับ iPhone สิบเอ็ด เนาะนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเออกล้องหลังมันก็ดีขึ้นด้วยเดี๋ยวนะจะลองถ่ายแล้วก็ เอาวิดีโอขึ้นให้ดูด้วยนะ จริงๆที่คณะกะว่า plan ไว้ก็คือแน่นอนเราใช้ในการสอนในการเขียนในการจดโน้ตต่างๆนานานะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ๊ะถ้าเราใช้ live streaming นะคะ หรือทำวิดีโอจากตัวนี้โดยที่ไม่ต้องซื้อกล้องเลย มันจะออกมาคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวนะให้ทุกคนดูนะ โอเคอะลองเปิดเครื่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ระหว่างรอเปิดเครื่องนะคะอ่ะเป็นแบบนี้นะคะ ใหญ่ประมาณนี้อันนี้คือ สิบเอ็ด นิ้ว นี่คือหน้าคะน้านะคะ อันนี้คือมือของคะน้านะคะทาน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 อุ้ยแต่มันรู้สึกมันบางมันเบามากเลยนะอ่ะอันนี้เทียบกับ อันเก่าอ๋ออันนี้รู้สึกมัน รู้สึกว่ามัน รู้สึกว่ามันเก่า <laughs> อันนี้คือ iPad ตัวเก่า ซึ่งไม่ได้ทำความสะอาดหน้าจอใดๆนะคะอันนี้คือตัวเก่าอันนี้คือ สองพันสิบแปด นะ ไม่ใช่แบบรุ่น สองพันสิบแปด เลยนะคะ อันนี้คณะใช้มาตลอดแล้วมันก็ ใช้ได้ดีมาตลอดเลยด้วยนะคะ ฉะนั้น no doubt มากๆเลยค่ะ แต่พอถึงเวลาอัปเกรดเนาะ อ่ะ โอเค นอกจากนั้นนะคะ ในกล่องมันก็จะมีแบบนี้นะคะ ก็จะมีตัว manual and everything stickers ใช่ไหม อ่า มี manual อยู่นะคะ มี เอ่อ stickers แบบนี้นะคะ ใหญ่ๆ เป้งๆนะคะ ซึ่งไม่เคยได้ใช้เลยนะคะ แล้วก็มีเหมือนตัว adapter ของ ยู เอส บี Type C ตัวนี้นะคะ ตืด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 อันนี้ใช่ไหมอ่ะเราต้องเป็นแบบ beauty blogger อ่า ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี Type C ตัวนี้ด้วย ไม่ไม่หนักมากนะนะว่าแบบถือไปข้างนอกแบบเก๋ๆดูแบบ ต่อไปนะคะคือ Magic Keyboard นะคะ อันเนี้ย <laughs> ลุ้นที่สุดเลยอันเนี้ย มันก็ไม่ถูกเลยนะคะในราคาของมันนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่คิดว่าเฮ้ยเครื่องเดียวจบไปเลยเราอยากทำให้ iPad เนี่ยเป็นเหมือนกับคอม ของเราไปด้วย on the go เวลาเราไปข้างนอกเนี่ยเราต้องการให้เครื่องนี้มันเสร็จจบเลย อันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือ Magic Keyboard นะคะสำหรับ iPad เนาะมันจะเป็นเหมือนเคสเลย แต่มันหนักเลยนะ เนี่ยคือถือตอนเนี้ยคือถือสักพักหนึ่งเนี่ยนะว่าสักประมาณนาทีหนึ่งจะเริ่มแบบกึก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 แล้ว โอเคนะคะอ่ะเรามาเปิดกัน เสียงจากสวรรค์ มาแล้ว นี่ อ๋อ มันเป็นแบบนี้เลย มันเป็นเหมือนเคสมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนมองเห็นปะ <gasps> นี่ อย่างนี้เลย แต่มันหนักเลยนะ มันหนักเหมือนเป็นอีกเครื่องหนึ่งเลยอะค่ะ ทาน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  โอเค นี่นะคะ แบบนี้เลย อ่า ตึ๊บ เปิดไงอะเออเออ เปิดไงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเนาะคือมันมี trackpad เราใช้งานทุกสิ่งอย่าง <laughs> คล้ายกับคอมพิวเตอร์เลยอะคล้ายกับแบบเหมือนเหมือนเราไอ้นี่ MacBook Air เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นตัวชาร์จมั้งเนี่ยตัวเชื่อม ทีนี้ถ้าเราเอามาติดกับ iPad มันจะเป็นแบบไหน โอ้ อันนี้ อ่า โอเค ตึ๊บ ติดเลย ติดเลย ไม่ต้องทำอะไรอีกต่อไป ติดแบบนี้เลย สามารถเลื่อนได้ โอ้ อย่างนี้นะคะ ติดแนบสนิทเลยนะคะ ติดแนบสนิทเลย แบบนี้ จึง จึง เลื่อนได้นะคะ สามารถปรับเลื่อนได้ แบบนี้ใช่ไหม ตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัวนี้นั่นเองก็คือ Apple Pencil นะคะ พร้อมยัง พร้อมแล้วเนาะ ไม่เหลืออะไรแล้วอะนี่นะคะ Apple Pencil มันมีความเป็นความเป็น เขาติดตรงนี้ใช่ปะ ตึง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  ปึ๊บอ่าติดเลย เวลาเราพกปุ๊บทุกสิ่งอย่างจบในเครื่องเดียว จบในจุดเดียว นะคะ
Two weeks later.
อันนี้เป็นคณะที่ใช้ iPad Pro ไปแล้วผ่านไปประมาณ สอง อาทิตย์ คณะก็เลยกะว่าเออ นั้นเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังเลยดีกว่าผ่านเนี่ย พูดให้ดูแล้วไมโครโฟนที่ iPad Pro จะรับได้เป็นเสียงประมาณนี้เผื่อใครอยากทำคลิปผ่าน iPad Pro เนอะแล้วก็กล้องหน้าจะเป็นประมาณนี้นะ ความสามารถในการอัดความละเอียดก็ประมาณนี้เนาะอันนี้นะไม่ได้เปิดไฟเพิ่มเติมใดๆนะคะนะว่าสิ่งแรกเลยที่ดีอยู่กับกล้องนี้มากๆคือหน้าแบบมันปรับแสงได้โอเคเลยเรามีแต่แสง เนี่ยไฟบนเพดานคือไม่ได้เปิดไฟเพิ่มใดๆเนี่ยลืมมองกล้องอีกแล้วกล้องมันอยู่สุดหามองกล้องได้ลำบากมากนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกล้องหน้าของ iPad Pro เนอะถ้าเราสอนหรือเราไลฟ์ผ่านตัว iPad Pro กล้องหน้าก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้วยว่ากล้องหลังเป็นยังไงเนาะโอเค และนี่ มันมองเห็นเราไหมเนี่ย และนี่ก็คือคณะนะคะ ผ่านกล้อง ที่เป็นกล้องหลังของ iPad Pro นะคะ ไม่รู้ว่ามันแบบ โอเคไหมอะภาพมันเป็นยังไงตอนนั้นตอนนี้คณะไม่เห็นตัวเองเหมือนกันนะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ สำหรับคณะเนี่ยที่ชอบมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับ iPad Pro สองพันยี่สิบอ่า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ นะคะ ที่ชอบมากๆเลยคือฟังก์ชันแรกก็คือเรื่องของ LiDAR Scanner ใช่ไหม L I D ดีมากเลยมอเตอร์ไซค์เสียงดังมากเลย ถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยชอบในเรื่องของการแบบต้องวัดอะมันจะมีแอป measure ใช่ไหมคะแล้วมันต้องวัดว่าแบบตรงนี้กี่เมตร ตรงนี้กี่ฟุตกี่นู่นกี่นี่แล้วต้องการจัดบ้านต้องการที่จะเอาอันนู่นมาวางตรงนี้ อันเนี้ยก็จะช่วยแบบมันมันค่อนข้าง accurate เลยค่ะ ค่อนข้างตรงอะตรงนะคะ สมมติว่าเราเอาเอาเอาตัวตลับเมตรมาวัดจริงๆกับใช้ iPad ตัวเนี้ยเป็นการสแกนแล้วลองดูว่าระยะมันประมาณเท่าไหร่ อันนี้โต๊ะตัวนี้ iPad อันนี้เครื่องมืออันนี้ความยาวความกว้างประมาณเท่าไหร่ ค่อนข้างจะ accurate เลย แล้วก็นารู้สึกว่าเออมันดีสำหรับใครที่แบบเออชอบแต่งห้องชอบจัดเอาเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เนี่ยดีๆนะคะเอ่อ speaker ดังมาก ย้ำกันอีกครั้งคือนะ เทียบกับตัวนี้เนาะ เทียบกับตัว iPad Pro เอ่อเอ้ยไม่ใช่ iPad Pro iPad ธรรมดาเลย iPad สองพันสิบแปด แบบธรรมดา ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะได้อารมณ์ดีเลยแบบเวลาเราดู YouTube เราดู Netflix อะไรก็ตามเสียงมันจะค่อนข้างแบบดีมาก อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบมากคือ multitasking เอ่อแบบเวลาที่เราสามารถ ขึ้นสองหน้าจอพร้อมกันอย่างเงี้ย สมมติว่านะจดโน้ตไปด้วยแล้วนะ ต้องการหาอะไรใน Safari ไปด้วย ต้องการหาข้อมูลนู่นนี่นั่นไปด้วยเนี่ย มันสามารถขึ้นพร้อมกันสองหน้าจอ แล้วก็ด้วยความที่จอมันใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถจดโน้ตตอบแชทนู่นนี่นั่นแล้วทำไปทั้งสองอย่างพร้อมกันได้ได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากๆ เพราะว่านี่ไงเรามาจาก iPad แบบธรรมดาธรรมดาจากคณะเนี่ยจ้ำจากรุ่นนี้มาเป็น iPad Pro เอ่อ สองพันยี่สิบ เนี่ยรู้สึกแบบ ว้าว มันเต็มจอ มันรู้สึกว่าแบบ โอ้โห ภาพมันละเอียด มันชัด วันแรกที่เริ่มใช้เลยเนี่ย จ้ำมาปุ๊บ รู้สึกแบบ <gasps> ทำไมมันดีขนาดนี้ คือจอมันเต็ม มันละเอียด ความชัดนู่นนี่นั่น ซึ่งเนี่ยก็ ก็ ก็รีวิวแบบคนที่แบบว่าเนาะ ใช้แบบไม่ได้ ไม่ได้โปรมาก่อนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังมีอะไรที่แบบ มัน มันน่าจะได้มากกว่านี้อีกนะนะคะ ก็จะมี มี pros แล้วก็ต้องมี cons สอนภาษาอังกฤษไปด้วยเลยเรา ถ้าใครที่ซื้อพร้อมกับตัว คีย์บอร์ดนะคะ Magic Keyboard เนี่ย ทุกคนอาจจะต้องแบบคิดคำนึงคำนวณนิดนึง เพราะว่านะลองที่จะใช้ตัวนี้แล้วก็พกไปนู่นไปนี่เนาะคณะใช้พร้อมกับ MacBook Air นะคะ เพราะฉะนั้น ลองพกไปแล้ว โอ้โห หนักใช้ได้เลยเหมือนกันนะคะ คือมันค่อนข้างถือได้ง่ายนะคะ มัน portable ก็จริง แต่ว่าความหนักนี่ก็ ไม่ได้ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจอาจจะต้องไปลองจับดูไปลองเล่นดูที่ที่เอ่อ store ของเขาเพื่อดูว่าไอ้ความหนักประมาณนี้มันมันโอเคกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าไม่งั้นจะเป็น MacBook ไปเลยดีไหม หรือจะเป็น Notebook ไปเลยดีกว่าไหม อันที่สามที่รู้สึกว่าเออ
มันน่าจะมีอะไรที่มันแบบได้มากกว่านี้ไหมก็คือตอนนี้ด้วยความที่เรามี Magic Keyboard นะคะนะสั่งเป็น Magic Keyboard มาเนาะเพราะฉะนั้นตัว Apple Pencil เนี่ยมันก็จะวางวางเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูแล้วกันนะมันจะวางอยู่ตรงตรงข้างบนของตัว iPad เพื่อชาร์จตลอดเวลาคณะยังไม่ไม่รู้หรือว่าถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะคณะยังไม่รู้วิธีว่ามันจะต้องเก็บยังไงที่จะทำให้ Apple Pencil เนี่ยไม่หลุดออกมาสมมุติว่าคณะจะเอาตัว iPad เนี่ยแล้วก็ Apple Pencil แล้วก็มีเคสที่เป็น Magic Keyboard เนี่ยใส่ลงไปในกระเป๋าเนี่ยมักจะทุกครั้งเลยพอเวลาหยิบออกมาปุ๊บ Apple Pencil จะหลุดออก <laughs> นะคะแล้วก็ไม่มีไม่รู้ว่าจะทำยังไงถ้าไม่ใส่เคสอีกอีกอีกเคสหนึ่งจะทำยังไงให้ Apple Pencil สามารถเก็บได้แบบที่มันอยู่ด้วยในชิ้นเดียวกันได้เลย อันนี้เป็นปัญหาของคณะเองนะคะ ถ้ามีใครช่วยบอกวิธีด้วยก็ ฝากแนะนำด้วยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่างสุดท้ายก็คืออ่ะมันมันกลับมาเรื่องเคสอีกแล้วนะคะ ก็คือตัวเคสเนี่ยมันจะเป็นสีดำเนาะ แล้วก็เอ่อ มันจะมีความ เลอะง่ายมาก <laughs> มันจะมีความหรือเราสกปรกเองวะ เออ นั่นแหละค่ะ แต่ว่า ตัวเคสเนี่ยมันก็จะมีความที่มันจะเลอะค่อนข้างง่าย แล้วก็เห็นเป็นรอยพอเวลาโดนมือโดนนิดหน่อยรอยมือนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็จะเป็นรอยได้ง่ายมากๆ ก็อาจจะต้องหมั่นเช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะคะ อย่าสกปรกเหมือนคณะเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือข้อสังเกตละกัน ข้อสังเกตของคณะนะคะ หลังจากใช้ iPad Pro สองพันยี่สิบ มาได้ สอง อาทิตย์เนาะ
และนี่ก็เป็นกึ่ง Unbox แกะกล่องกึ่ง รีวิว พอได้ประโยชน์ไหมอะถ้าพอได้อะไรหรือต้องการ content แบบไหนเพิ่มเติมอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานตัว iPad ตัวใหม่เนี้ยในในในลักษณะแบบคนที่เทคโนโลยี ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เน้นเนี่ย usability นะคะก็คือการใช้งานมันโอเคไหมอะไรเงี้ยสำหรับการสอนออนไลน์ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกที แล้วก็เผื่อคณะจะได้ทำคอนเทนต์เพิ่มเติมนะ ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ เออ ไม่รู้เลยงงไปหมดเลยนี่คือทำอะไรอยู่ดีๆคอนเทนต์ก็ออกมาเป็นทรงดีเฉยเลย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามฝรั่งอั่งม้อมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็คณะค่ะพยายามที่จะหาคอนเทนต์นู่นนี่นั่นที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ มีไอเดียอะไรอยากให้ทำเรื่องอะไรเพิ่มเติมมาคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมในเรื่องของเกี่ยวกับการเทคนิค Teach from Home สอนออนไลน์นะคะ เดี๋ยวนะแปะวิดีโอที่น่าสนใจเพิ่มเติมไว้ให้ใน description ด้วยนะคะ And that's it for today. Bye!